จ้าพี่น้องมื้อนี้ยายกรสิพามาสอนฮวกเด้อจ้า คุณ สวัสดีค่ะ มาเด้อมาสอนฮวกนำกันเด้อพี่น้องจ้ามสิมีหรือบ่เด้อถลุนมึงนำกันเด้อจ้าพุ่นยายกร <laughs> ลองเบิ่งกินข้าวง่ายออกแล้วก็มานั่น เลยมานั่นสอนฮวกพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เป็นทางการเด้อจ้า <laughs> เบิ่งข้าวน้ำสามป้าเด้อพี่น้องเขาวานเบิดละได้นะ นี่ละพี่น้องมองสิสอน น้ำกับพ่อมีอยู่มันกับบ่อนอยู่ได้พี่น้อง ผ้าติดปากเพิ่นรุดเพิ่นมาพี่น้อง อ่ะเบิ่ง แค่ขะแย่เพิ่นกันหน่อยๆเองได้พี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้านี่ละบ้านเฮาอีสานบ้านนาเฮาก็หาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้อง นั่นไปสอนในคลองเลิกๆมันน่ะแกสอนลงไปยังไทยทำอะไรได้อจ้าสินางถาก็อยู่ข้างบนเด้อ <laughs> เอาลุยลุยลุย เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ยายษรก็ยื่นให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้อง เอาคือบอกไปแบบตามคลองมันน่ะ เออ เอาไปตามขี่ไถน่ะ นี่ต้น บักหวาน้อย พี่น้อง <laughs> คดีเองเพิ่นว่า มีบ่ เพิ่นว่ามีอยู่พี่น้องเพิ่นว่า
ออกมาหยังว่าคนเขาไปป่าบ่เป็นหยังออกมาคนอยู่
<laughs> ขี้ไถมันบ่เรียบนะ อ้ายกะเฒ่าแล้วเด้นั่นเราพามาสอนนั่น ลงไปบ่ได้เด้อพี่น้องไว้ถ้าขึ้นมาเบิ่งข้างบนเด้อ ถือบ่ หัวกบก็มีบ่ เออเออเออเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา เออเทใส่โลด นี่น้ำใสๆนี่
โอ้เขาบ่นี้
ยายษรลงไปบ่ได้เด้อ
พูดไปพูดสอนไปแต่ทุกกูมา
กูก็ลงไปบ่ได้คือเก่า
พูด ไปบ่ได้ค่ะ
<laughs>
เอ้ยอย่าโดนบ่มาสอนหาไป
ตุนประกันนางเก็บไปสองคนเพิ่น โอ้ย
หน่อยไหนสอนเขาเรียก
แท็กซี่ยายสอนยางได้อยู่พี่น้อง
สอนเจอเลย นี่ล็อกใต้เงา ใช่นี่
เฮ้ย โอ้ น่ะแมงดาเป็นตัวนี้โอ้โหเต็มเลยพี่น้อง อุ้ยนี่พี่น้องเอ้ยหวกหวกหวก นั่นตัวใหญ่ตัวหัวกบก็มีแต่ตัวนี้ นั่นหัวกบ
หัวกบ
แมงอาต้าแมงตักเต่าก็เอาให้เบิดเด้อ ทุกอย่างได้ทุกอย่าง นี่โยนยางถิ่ม แมงดา แมงดาตัวถือตัวผู้เลยนะตัวเมีย
กันพุ่นล่างแกงเอาก็มาเที่ยวเลยก็ได้
พอไปเหลืออายุเฮือนน้องมาบอก
เดี๋ยวแต่ เฮ็ด
เอาคนว่าแกบ่มี
เฮ็ดเป็นคนแม่นมันมีบ่มันมีแล้วหูแล้วเขาสอนสิบเทื่อมันก็ไปบนเก่ามันก็ถือที่เก่า
ไอ้ก้อนสิบอย่างมาใส่ยายสอนเนาะ
เป็นเท่าหน้าคือจะตามมันที่เนาะ พยาลุงหัวขุดเต้าหัวคบถึงไปนั่นเอ้า
ไปล่างไปล่าง
อย่าก่อนเสียดาย
เอ๊ยยังมันเป็นสาวจังไดเท่าโตมันถึง
เมื่อยวะติ อย่าเมื่อยนะเป็นคนส่วน
ไม่ดอกไม่ดอกแต่ก็ ยาผลกูบ่มี
มีโจไปเอาน้ำหมอเนาะ
อ๋อนี่เฮือนเต็มอยู่ห้วยเขาส่งมาหาเฮือนผม มันยากบ่ได้ไปสัก
บ่ได้ไปเขาก็บ่ได้ไปเขาก็ส่งมาหาคือกัน
นัดไอ้วันที่18โอ้19
ปล่อยไปจอเลือดมันอื่นเอง วันเสาร์
ไปล้างที่เราเขาจะไปล้างเนาะ นั่น
ล้างเอง
นี่บัวเหลวมา ไปแกงเอามันก็มันเองโอ้ย
นี่ เวลาสอนนี่สอนในร่องมันเลยก้อนนี่กูว่าคือมันสิลงดี นี่
น่ะ
เออนั่นเด้เต็มอยู่นั่นบ่อนเต็มอยู่
เต็มอยู่ละ
บรรยากาศดีบ่พี่น้องดีจังว่าเนาะ งามนำ มื้อนี้ล่ะสิได้ห่อหมกหัวก็ไปผากป่าป่าไปหน้าหอยไว้ในหัว รถก็เสือกย่างหัว ลองไปต่อก็บ่ได้เด้อ โอ้ยติดรองเท้า
เจ้าต้องพาข่อยเศร้า แต่พุ่นมันมาตายแล้ว
สองพี่น้อง สองนามสกุล
ตัวเดียวนี่ เก็บแต่ตัวเดียวนี่
ตัวใหญ่มัน
เออ มันก็เทลงเข้าป่าไปหยัง
เออ เสียดายเฮ็ดหยังเนาะ พุ่นบ่อน บ่อนถ่าเต็มอยู่พุ่น
เอาฮวกกบก่อนเบิ่ง โอ้ย
ด่ากันแล้วเด้อพี่น้อง สอนเทื่อหนึ่งเทื่อสิเก็บแล้วเด้อพี่น้อง บ่ได้แล้วง่ายเด้น่ะ ไปต่อ มาเด้อพี่น้อง มาซอยกันสอนเด้อจ้า ผู้ใดอยากกินแกงฮวก หมกฮวก หมกฮวกนะจ้า ยายษรมานั่งให้กำลังใจเพิ่นก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งให้กำลังใจเพิ่นก่อน ฮ้อนแฮงจนมาได้พี่น้องนี่ มันกำลัง 4 โมงเช้านี่ล่ะ พากันมา แต่แดดมันฮ้อน ว่าพายุสิเข้ามื้อนี้จะได้มาเห็นเขา อ๋อ พี่น้อง เบิ่งเด้อ แก่ไปพุ่นแล้ว ค่อยๆ หมุนหันไปใกล้แฮงพี่น้อง มาซุ่มๆ ให้เบิ่ง พุ่น เอ้า ถืกบ่ ถืกบ่ก่อน บ่ถืกทางพุ่นบ่ ไปทางพุ่นมันจังถืก เพิ่นว่าทางนี้มันถืกแต่ฮวกกบหรือหยังบ่ฮู้คือกันเลยพี่น้อง ใกล้เก็นว่าเห็นดองแดงพุ่นน่ะนะ ยายษรไปบ่ได้ ยายษรบ่ได้ใส่รองเท้าอูบ เลยนั่งลุ้นอยู่ข้างบน อีสานบ้านนาเฮาหากินลำบากได้พี่น้องจ๋า ช่วงอันนี้นำ ช่วงเขากักตัวโควิด ต้องหาไปกักตุนไว้กิน เดี๋ยวมันตกมาแฮงปึ๊บมันสิสอนบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ลุ้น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 นำกันเด้อพี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อ บ่ ตาบ่ ตาบ่ ตาเป็นลมแล้วว่าซั่น เอา มาเข้าฮ่มติล่ะ มาเข้าฮ่ม ย่างขึ้นมาแล้ว โอ้ย เอาเนี่ย มันออกบ่ ปีกอีหยังก็ ปีกแมงดานะ
ไหนล่ะ โอ้ย
ยายกรเซาหามาแล้วพี่น้อง ตาพันข่อยก็เป็นลมไปแล้ว
เอ้า ทางไหนเนาะ สิเหียถิ่มเนาะ
เอาถือข้างบ่ ไปไสน่ะ
เอายาหอบ
ต้องขี่รถหาลมติ
ถือข้างบ่
ถือข้าง ถือข้าง เอาอันนี้ออกก่อน
บ่
อีหยังมึงอะน่ะ เขียดจรณามึงน่ะ เขียดขาด เขียดจรณา โอ้ย อันแมงข้าวสารก็มีตัวน่ะ แมงข้าวสาร แมงอาต้านะ นี่เอามาข้างมานี่ นี่ให้มันเป็นหงถุงไว้นี่ นี่วันนี้มันจังสิได้ค้ำหลายอัน แต่ละตัวตัวเขียดจรณา พี่น้อง ได้หลายพอกินอยู่
ข้อยก็อยากแบะ อายข้อยว่าบ่ต้องแบะเอ้ย
ลาวสิไปแบะตอนใดล่ะ
แบะก็ต้องใส่กระตา มันก็เน่า
เด้อพี่น้องมาสอนนำกันเด้อจ้าเด้อ
พิจารณามันหลาย
มันกำลังสิ เขียดจรณา โอ้ย ฮวกจระ เขียดจรณาบ่ หรือว่าฮวกกบ
กระตา ฮวกกบที่นี่
บ่ โอ้ อีกอาทิตย์หนึ่งมา อันนี้ติขนาดเฮ้ย อีกอาทิตย์หนึ่งมาสอนเลยนี่ มันกำลังสิใหญ่ เขียดจรณาถือได้หลายตัวละ
โอ้ โอ้ ยายสอน
โอ้ย เนี่ย หาย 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 เขียดจรณาติ่น
โอ้ย เอาล่ะ น้ำดังเหรอ
ไหน บ่มี
ตัวใหญ่จนมา
เดี๋ยวสิลุกขึ้นให้เบิ่งก่อน มาพี่น้องมาเก็บไปหมกเด้อพี่น้อง เศร้าในครูพี่น้องคนนี้ก่อน ไหแมงดาซ่ามาพี่น้องแล้ว แมงดาได้จักโต บอก นี่พี่น้อง แมงดาปอบ ขอจบคลิปวันนี้เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวสิไปสอนของยายษร
โอ้ย ยายษรบ่ลงเด้อ ยายษรย้าน
สอนได้อาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่นก็มา แค่นี้เด้อจ้า พี่น้องจ้า ฮักสู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ พอได้กินได้อยากคือดอก แต่ยายเห็นยายษรไปสอน ยายษรบ่กล้าย่าง ย้านล้ม คิดฮอดคิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จับจับ